สวัสดีครับกับผมนาวาโทที่วัดสองเนินนักเรียนในเรือรุ่นที่ เก้าสิบแปด นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สี่สิบเอ็ด วันนี้จะแนะนำของเล่นในเครือของโบเคนเจอร์ชื่อไดทันเคน ปกติเราจะมีไดโบเคน เบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้าอยู่นี่ อันนี้คือเบอร์หกถึงเบอร์สิบ เบอร์หกถึงเบอร์สิบประกอบไปด้วยยานขุดเจาะเบอร์หก รถแบ็คโฮเบอร์เจ็ด ยานผสมปูนเบอร์แปด รถเครนเบอร์เก้า แล้วก็ไดโบเจ็ตนะครับ หรือโบเคนเจ็ตตัวนี้ก็คือยานรบเบอร์สิบ มีทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกัน ตอนนี้มันรวมร่างกันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมทำการถอดออกมาให้กลายเป็นยานแต่ลำ เริ่มจากเบอร์หกไม่ยากครับ ดึงออกมาตรงๆ วางพักไว้ไม่มีอะไร เบอร์หกวาง เบอร์เจ็ดดึงตรงไม่มีอะไร วาง แต่ทีเนี้ยดูตรงนี้ให้ดีนะครับ มันจะมีโล่หรือเป็นตัวยกยาน เดี๋ยวเอาไว้เป็นรวมกับเบอร์สิบครับ วางพักไว้ เบอร์หกเบอร์เจ็ดวาง ต่อไปเบอร์ เบอร์แปดครับ ดึงตรงๆครับ เวลาดึงหุ่นยนต์พวกนี้ อืมนั่นเบอร์แปด เบอร์แปดเมื่อดึงเสร็จนะครับ กดหัวลง กดหัวลง กลายเป็นรถผสมปูน ต่อไปเบอร์เก้า เบอร์เก้านี้ตรงนี้ตะขอจะมี ส่วนของ ส่วนของเครนนะครับ ตัวยกอยู่ด้านหลังผมเอามาเก็บไว้ เบอร์เก้าดึงตรงครับ หลังจากนั้นเบอร์ สิบ ผมจะทำการดึงเครนด้านหลังออกมาก่อน ดึงมาตรงๆครับ หลังจากนั้น นำมาเสียบกับ ตัวนี้ข้างหลัง นี่นะครับ เสียบกับตัวแท่งของมัน จะมีเดือยของมันอยู่ เมื่อเราเสียบเสร็จปั๊บ เราก็ทำการหมุนครับ จะกลายเป็นรถเครนเบอร์เก้า ต่อไปเบอร์สิบ ทำการพับหน้ากากด้านหน้าลง จากนั้นพับเก็บ เชื่อมแขน เชื่อมแขนสองข้าง กาง กางปีกออกนะครับ นี่นะครับ ดูให้ดี กางปีกออก นี่ครับ มันจะมีตัวล็อกมัน นี่ไม่ยากอะไร ส่วนโล่เมื่อกี้ที่ดึงมาจากเครนเบอร์เจ็ดนะครับ มันจะมี ฝั่งตัวผู้ คือตรงตัวที่ผมชี้อยู่ แล้วนี่ก็ฝั่งตัวเมีย นำมาเสียบไว้ด้วยกัน เรียบร้อยครับ ส่วนปีกที่เป็นสีดำ เราทำการล็อกเป็นยาน ของเบอร์ สิบไว้ เรียบร้อยครับ ไม่ยาก ทีนี้พอเราจะรวมร่างกันกับสู่การรวมร่างนะครับ เราทำการหมุนเบอร์แปดยกขาขึ้น เบอร์เก้า หมุนเครนขึ้น พับหัวลง ถอดเครนด้านบนออก หลังจากนั้นมาที่เบอร์สิบ ทำการดึงปีกสีดำมา ดึงปีกสีดำตรงนี้มา โล่ยกยานดึงออกวางพักไว้ ตรงนี้ดึงอย่างนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นทำการพลิกครับ พลิกปีกมาล็อกไว้กับตัวเดือยเหมือนเดิม พอล็อกเสร็จปั๊บ ขาข้างขวาเป็นเบอร์แปด เสียบตรงๆครับ อืม ขาข้างซ้ายเป็นเบอร์เก้า ต่อมาแขนข้างขวาเป็นเบอร์หก ดันตรงนี้ออกมาเสียบครับ ฝั่งนี้เปิดนำเบอร์เจ็ดมาเสียบครับ ทีนี้มาในส่วนของด้านหลังนะครับ เราทำการหั่นตรงนี้ออกมา แล้วก็เอาเครนตัวนี้ใส่เข้าไป จะเป็นเดือยพอดีกันครับ เก็บล้อก็ได้ นี่ ทำให้เก็บง่ายขึ้น นี่ครับ ดันมันขึ้นมา นั้นก็ใส่เข้าไป อะไรลูก โวยวายอะไรกัน นี่ครับ ล็อกเรียบร้อย ให้ตะขอมันหมุนลงนะครับ หลังจากนั้นบิดมา ตรงนี้ เครนตรงนี้มันจะอ้าได้ เรานำตัวแผ่นโล่ด้านหลังมา โดยให้ด้านกว้าง ล็อกไว้ด้านหลัง ด้านแคบไว้ด้านหน้า ล็อกครับ เรียบร้อยครับ กลายเป็นโล่ ทีนี้ขาดอะไรครับ ขาดหน้ากาก เปิดตรงนี้ครับ นี่ เรียบร้อยครับ ได้หุ่นยนต์ไดทันเคนเกิดจากเบอร์หกถึงเบอร์สิบรวมร่างกัน โล่ตรงนี้ อ่า เล่นไม่ยากครับ เดี๋ยวเราจะนำตัวเบอร์หกถึงเบอร์สิบหรือไดทันเคนมารวมร่างกับไดโบเคนเป็นสิบหมายเลขอีกหนึ่งครั้ง แต่จะเป็นคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน อ๋อ เกือบลืมไป เมื่อกี้ หนึ่งถึงห้า หกถึงสิบ หนึ่งถึงห้า แล้วก็หกถึงสิบ อันนี้คือ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับ ฝากไว้อ้อมอกอ้อมใจด้วย Silent Builder ก็สามารถสลับสลับแขนถอดกลับไปกลับมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามกัน สวัสดีครับ